สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาชมตลาดนัด 10 วันสุดท้ายเดือนรอมฎอนนะครับ ส่วนบรรยากาศจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเดินทางเข้าไปตลาดนัด 10 วันสุดท้ายเดือนรอมฎอนนะครับ ถ้าเรามาทางสถานีรถไฟจะไปปัตตานีนี่ ก่อนถึงเซเว่นจารูเนี่ยมันจะมีสามแยกให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปเนี่ยก็จะเจอมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปจอดตรงสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของจารูนะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ พอไปอีกก็จะเจอกับเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราจอดในบริเวณที่เขาจัดให้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆ เนี่ยแนะนำให้มากับมอไซค์นะครับ เพราะว่าจอดง่ายหน่อยนะครับ รถยนต์นี่อาจจะยากหน่อยหนึ่ง จากนั้นเราก็เดินเข้าไปในงานครับ ซึ่งพอมาถึงงานจะมีสองฝั่งทางขวากับทางซ้ายนะครับ ผมเลือกที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในงานเลยนะครับ ก็จะมีของที่ขายเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ซึ่งผมก็เลือกเดินที่ทางซ้ายก่อนนะครับ เพราะว่าเดินซ้ายตรงไปเลยครับ พอขากลับเนี่ยค่อยมากลับก็ไม่ดูทางขวาแล้วกันนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยคืนนี้เป็นคืนแรกที่ผมมานะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าหลังจากนี้จะมีเยอะนะครับ ซึ่งของที่ขายก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกะเปยอ ชุดของผู้หญิงนะครับ หรือของผู้ชายก็มีเยอะแยะให้เราเลือกชมเลือกดูกันได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเคสโทรศัพท์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชุดของผู้ชายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อโต๊ปนะครับ ของผู้ชายนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรองเท้าของผู้หญิงนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายมาเลือกมาชมกันได้นะครับ ส่วนงานเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ ก็มาเลือกมาชมมาซื้อกันได้นะครับ ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีเบียดเสียดเท่าไหร่ ถ้าว่าใกล้ๆ รายอนี่ก็คนมันจะเยอะหน่อยครับ ก็รีบมานะครับ ถ้ามาเนี่ยหลังตะราเวห์ยังได้เลยครับ ประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ยมาก็ไม่มีปัญหานะครับ ขนาดทองก็ยังมีขายนะครับ ช่วงนี้ราคาทองแพงนะครับ ก็มาดูที่นี่ได้นะครับ ราคาไม่ถึงพันก็มีนะครับสำหรับทองนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงใกล้สุดของการขายเสื้อผ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถึงโซนอาหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโซนอาหารจะมีอะไรกันบ้าง เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ ลูกผมหิวไอศกรีมครับ ก็หยุดซื้อไอศกรีมสักครู่นะครับ ซึ่งโซนอาหารเนี่ยก็มีของขายมากมายเลยครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายมือแล้วก็ขวามือเลยนะครับ ก็มาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้นี่เป็นลูกชิ้นที่เขาทำเองนะครับ ลูกชิ้นนี่ทำกันสดๆเลยนะครับ ก็มาต้มก่อนนะครับ แล้วก็ไปปิ้งย่างนะครับ ขายถูกๆครับ ราคาไม้ละ 5 บาทเองนะครับเสร็จสิ้นการรีวิวแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นี่กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ